สวัสดีครับผมอาจารย์โมทิพย์จักขุนะครับวันนี้พบกันในอีกเช่นเคยนะครับในช่องโหรากับความเชื่อนะครับวันนี้จะมาสอนเทคนิคพิเศษ นะครับ ในการเรียนรู้เรื่องเลข7ตัว4ฐานนะครับ วันนี้เรามาดูกันเรื่อง คัมภีร์เฉลิมไตรภพนะครับคัมภีร์เฉลิมไตรภพก็กล่าวถึงการกำเนิดของดวงดาวนะครับในทางโหราศาสตร์นะครับ ว่าดาวแต่ละดวงดาวนี้กำเนิดมาได้อย่างไรนะครับ หรือ การจดจำกำลังของตัวเลขในทักษาก็ได้นะครับหรือในกำลังของตัวเลขในดวงดาวก็ได้นะครับ ทำไมเราถึงต้องจดจำกำลังของดาวต่างๆนะครับทำไมเราถึงต้องจดจำกำลังของดาวต่างๆอันนี้สำคัญมากแค่ไหนนะครับวันนี้จะมาอธิบายกันให้ฟังนะครับ กำลังของดวงดาวเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยมีกำลังเท่ากับ6นะครับดาวอาทิตย์มีกำลังเท่ากับ6ดาวจันทร์ก็มีกำลังเท่ากับ15ดาวอังคารมีกำลังเท่ากับ8ดาวพุธมีกำลังเท่ากับ17ดาวพฤหัสมีกำลังเท่ากับ19ดาวศุกร์มีกำลังเท่ากับ21ดาวเสาร์มีกำลังเท่ากับ10ดาวอาทิตย์มีกำลังเท่ากับ6นะครับแล้วก็ราหูมีกำลังเท่ากับ12บางคนอาจจะไม่ได้เห็น ว่าเอ๊ะทำไมจะต้องจำนะครับแต่ว่ากำลังของดวงดาวมีความสำคัญหลายอย่างมากนะครับตั้งแต่ เวลาเราจุดธูปไหว้พระเคราะห์นะครับทำบุญปล่อยปลานะครับปล่อยจำนวนเท่าไหร่ก็เราก็ปล่อยตามจำนวนของกำลังของดวงดาวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นกำลังของดวงดาวจึงมีความสำคัญนะครับในเรื่องหนึ่งแล้วนะครับเรื่องกำลังในการทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่างๆจุดธูปต่างๆก็เราต้องจดจำตามกำลังของดวงดาวนะครับ เพราะว่ายกตัวอย่าง ดาวอาทิตย์แล้วกันนะครับดาวอาทิตย์สร้างจากราชสีห์6ตัวนะครับราชสีห์6ตัว ปนเป็นผงนะครับแล้วพรมด้วยน้ำอมฤตแล้วเสก ให้เป็น ดาวอาทิตย์นะครับแล้วก็ห่อด้วยผ้าสีแดงนะครับ องค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ทำให้เราเกิดการจดจำคุณสมบัติของดวงดาวแล้วก็จะทำให้เราใช้ในการพยากรณ์ประกอบกับการพยากรณ์นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจึงต้องจดจำเป็นสำคัญนะครับ กำลังดวงดาวต่างๆเนี่ยก็จะนำมาใช้ในการพยากรณ์ด้วยนะครับกำลังดวงดาวต่างๆก็จะนำมาใช้ในการพยากรณ์ด้วยนะครับตัวอย่างที่ผมจะยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยนะครับตัวอย่างจะยกให้ตัวอย่างให้ดูเนี่ย สมมุติว่าในดวงชะตานี้แล้วกันนะครับที่หน้าจอของท่านผู้ชมนะครับของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ ดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยคือเลข1ถูกไหมครับดาวอาทิตย์มีกำลังเท่ากับ6นะครับดาวที่มีกำลังเท่ากับ6ทำให้ฐานที่4ของดวงดาวนะครับทำให้ฐานที่4ของดวงดาวเนี่ย มีเลข6อยู่ตรงไหนก็จะทำให้เลข1เชื่อมไปถึงนั่นเองก็จะทำให้เลข1เชื่อมไปถึงนั่นเอง เมื่อดาว เลข6เนี่ยอยู่ฐานของดาวจันทร์นะครับก็จะทำให้ ภพของทาสาและภพของทาสีมีเรื่องราวเชื่อมถึงกันโดยใช้ ฐานของดาวกำลัง เทวดาอันนี้แหละมาเป็นตัวเชื่อมนะครับ สมมุติว่าในออกเราจะออกคำพยากรณ์ในเลขดาวอาทิตย์เนี่ย ถ้าเราเข้าใจแค่ ดาวอาทิตย์คือเลขหนึ่งอย่างเดียวนะครับแค่เข้าใจแค่ดาวอาทิตย์คือเลขหนึ่งอย่างเดียวเราก็ทายว่า คู่ครองปัตตนิของเจ้าชะตาเองมีนิสัยเหมือนผู้หญิงมาตาเหมือนแม่นะครับ คู่ครองของเจ้าชะตาเองเป็นคน อาสาช่วยเหลือผู้อื่นได้ดีนะครับ และคู่ครองของเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่ ทำเพื่อครอบครัวทาสีอาสาช่วยเหลือทำเพื่อครอบครัวเห็นไหมครับเราก็จะขยายความในการพยากรณ์โดยใช้กำลังของดวงดาวมาเชื่อมภพเข้าหากัน แล้วก็เลข10เนี่ยก็คือกำลังของดาวเสาร์นะครับก็ทำให้ เลข1ซึ่งเป็นดาวอาทิตย์เชื่อมไปถึงดาวเสาร์ก็ทำให้ทาสาเนี่ยตกไปอยู่ที่ภพพยยะด้วยนะครับ คู่ครองคนรักของเจ้าชะตา เป็นคนมีความลับไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกพยยะหรือคู่ครองคนรักของเจ้าชะตาเองมีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บป่วยก็ได้เห็นไหมครับ เมื่อเราเข้าใจฐานกำลังเทวดาได้ดีแล้วเราจะเชื่อมภพต่างๆเข้าหากันและออกคำพยากรณ์ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับในวันนี้เทคนิคพิเศษในการ เรียนรู้เรื่องกำลังของเทวดาก็จบลงเท่านี้นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับใครที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์เลข7ตัว4ฐานแบบวางลัคนานะครับสามารถที่จะแอด ID Line เข้ามาได้นะครับ ค่าคอร์สเรียนเนี่ยก็อยู่ที่ 5,000 บาทนะครับผมสอนทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่ม ถึง 4 ทุ่มนะครับผมกำหนดวันแล้วนะครับสอนวันพุธเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ แล้วก็สอน 12 ครั้งเป็นเวลา 3 เดือนนะครับ แล้วก็คนที่มาเรียนเนี่ย ก็จะมีคลิปวิดีโอบันทึกขณะที่สอนให้แล้วก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลัง เวลา เรียนไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรก็สามารถกลับไปเปิดดูย้อนหลังได้ตลอดนะครับก็จะมีวิดีโอเป็นไลน์กลุ่มส่วนตัวหรือวิดีโอส่วนตัวให้ทุกคนได้กลับเข้าไปดูกันนะครับ ก็ใครที่อยากจะเรียนก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ ID Line นะครับ 0854449953 นะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามกันก็ได้นะครับ ผมจะแปะข้อมูล วัตถุประสงค์การเรียนรู้ไว้ที่ ใต้คลิปนี้นะครับใครที่สนใจก็ แอดเข้ามาพูดคุยลงทะเบียนกันได้นะครับผมจะเริ่มรับลงทะเบียนในวันจันทร์ ที่จะถึงนี้เป็นต้นไปนะครับรับแค่10คนนะครับถึง10คนก็ปิดรับนะครับ เพียงแค่10คนเท่านั้นนะครับสำหรับคอร์สนี้นะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ